นิยายเรื่อง อุ้มรัก พันธะนอกสัญญา บทประพันธ์โดยปะหนัน คำโปรย คนสองคนที่ไม่เคยมีหัวใจให้กัน กลับถูกบังคับ ให้เข้าสู่พิธีวิวาห์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของครอบครัว การแต่งงานที่ไร้ซึ่งความรัก กลายเป็นพันธะที่พันธนาการพวกเขาเอาไว้ เมื่อวันเวลาผ่านไป ความใกล้ชิดเริ่มก่อเกิด ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เมื่อทุกอย่างกำลังมีความสุข กลับถูกทำลายด้วยสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการ เมื่อทั้งสองครอบครัวเกิดขัดแย้ง หักหลัง และหมดความจริงใจต่อกัน จุดเริ่มต้นทั้งคู่ต่างก็ไม่เคยเลือก และสุดท้ายตอนนี้ ดูเหมือนชีวิตคู่จะเดินทางมาจุดที่ต้องตัดสินใจอีกครั้ง อัคนีและทอฝันจะเลือกระหว่างความรักหรือความกตัญญู เพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน เพียงแต่การเลือกในครั้งนี้ มีอีกสองชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นมา ตอนที่หนึ่งเงื่อนไข นานหลายปีแล้วที่ทั้งสองไม่ได้เจอกัน แม้ว่าจะไม่ได้มีความสนิทสนมเป็นพิเศษ แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง และโลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายสิบปี ทวีนักธุรกิจวัยกลางคน เขาเป็นเจ้าของแบรนด์อสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียง เขาเป็นนักธุรกิจที่เก่ง มาจากครอบครัวที่ยากจน และใช้ความสามารถของตัวเอง จนกลายเป็นคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิต ต่างจากอเนก นักธุรกิจวัย 60 ปี ที่เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยอยู่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาจะร่ำรวยมาก แต่ตัวเขาก็เลือกที่จะออกมาทำธุรกิจด้วยตัวเอง ไต่เต้าจากธุรกิจเล็กๆ จนตอนนี้เติบโตเป็นธุรกิจระดับประเทศไปแล้ว ในวันนี้อเนกและทวีมาพบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมือง ทั้งสองนัดพบกันที่ห้องอาหารสุดหรู โดยมีอเนกเป็นเจ้ามือ ผมดีใจนะครับที่เราสองคนได้มีโอกาสทำงานด้วยกัน ทวีเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น เขาอายุน้อยกว่าอเนกประมาณ3 ปี จึงเคารพนับถืออีกฝ่ายเป็นพี่ชาย ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่คุณทวีไว้วางใจที่จะมาร่วมงานกับบริษัทของผม บริษัทของคุณอเนกเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยทั้งนั้น ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณทวี อเนกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เขาไม่ค่อยโอ้อวดตัวเองสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกับทวีที่มีนิสัยคล้ายๆกัน ทำให้ทั้งสองนั้นพูดคุยกันถูกคอ ว่าแต่โครงการที่คุณทวีกำลังจะทำมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ อเนกเอ่ยถามขึ้นเพราะจุดประสงค์ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อมาคุยเรื่องงานกับทวี รายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าผมจัดการเรื่องรายละเอียดโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วจะส่งให้คุณอเนกอ่านเป็นคนแรกเลยนะครับ ได้เลยครับ ทวีมีแผนที่จะขยับขยายธุรกิจด้วยการทำคอนโดมิเนียมเนื่องจากปัจจุบันที่ดินใจกลางเมืองนั้นเหลือน้อยลงที่ดินที่เขามีอยู่ก็แคบมากจนไม่สามารถสร้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรได้ เขาจึงตัดสินใจผุดโครงการนี้ขึ้นมา เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันคร่าวๆก่อน ทวีเป็นฝ่ายเสนอไหนๆอเนกก็อุตส่าห์มาพบเขาแล้วฉะนั้นจะไม่คุยเรื่องงานเลยก็เกรงว่าจะทำให้อีกฝ่ายเสียเวลา โครงการนี้มีมูลค่าพันล้านเลยนะครับผมต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลก็เลยคิดว่าอยากจะหาคนมาร่วมทุนด้วยผมเห็นว่าคุณอเนกเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ก็เลยคิดว่ามันคงจะดีกว่าไหมถ้าเราสองคนมาร่วมหุ้นกัน อเนกสนใจและเชื่อมั่นในตัวทวีเพราะอีกฝ่ายเป็นนักธุรกิจที่เก่งเป็นคนที่มองการไกลและมักจะนำหนึ่งก้าวอยู่เสมอ ผมสนใจมากนะครับแต่ผมอาจจะขอดูรายละเอียดโครงการก่อน เรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลยครับผมเข้าใจดี ไว้ถ้ารายละเอียดโครงการแล้วผมก็จะเอาเรื่องนี้ไปคุยกันอีกครั้งได้ไหมครับ ครับชนแก้วกันหน่อยได้ไหมครับคุณอเนกได้เลยครับ ทั้งสองพูดคุยเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมถึงเรื่องทั่วไปไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องการเมืองโชคดีที่อเนกและทวีมีแนวคิดความชอบคล้ายๆกันทำให้ในการพูดคุยในวันนี้ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ได้ยินว่าคุณทวีมีลูกสาวได้ข่าวว่าสวยมากด้วยจริงหรือเปล่าครับ ถามแบบนี้จะทาบทามเหรอครับ อเนกเลิกคิ้วตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอทวีพูดเรื่องทาบทามขึ้นมาไอเดียบางอย่างก็ผุดขึ้นในหัว ถ้าผมทาบทามคุณทวีจะยอมยกลูกสาวให้มาเป็นลูกสะใภ้ผมไหมครับ ทวีหัวเราะร่วนก่อนตอบแน่นอนสิครับยังไงผมก็ต้องยกให้อยู่แล้ว พูดแบบนี้ถ้าสมมติว่าถ้าผมทาบทามจริงๆห้ามปฏิเสธนะครับ ผมไม่ปฏิเสธหรอกผมว่าดีเสียอีกถ้าเราสองครอบครัวมาเกี่ยวดองกันมันจะเป็นผลดีกับงานของเราทั้งคู่ อเนกพยักหน้านั่นแหละคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวถึงแม้ว่าทวีจะเป็นนักธุรกิจที่เก่งแต่เขาก็เชื่อมั่นในฝีมือของอีกฝ่ายมากแต่การที่จะร่วมลงหุ้นกันจำนวนเงินหลายร้อยล้านเขาคิดว่าควรจะมีหลักประกันอะไรสักหน่อยเพราะเงินจำนวนนี้ก็ไม่ได้น้อยเลยหากสูญเปล่าโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเขาคงจะรู้สึกเสียดายและเสียหายพอสมควร ว่าแต่ลูกชายของคุณอเนกเป็นคนยังไงครับ ทวีเอ่ยถามถึงแม้ว่าเขาอยากให้ลูกสาวเกี่ยวดองกับครอบครัวนี้แต่เขาก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอของอีกฝ่ายก่อน ลูกชายผมไม่เจ้าชู้แต่ก็เคยมีคนรักมาบ้างสุดท้ายก็เลิกรากันไป ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีใคร แล้วที่สำคัญเขาเป็นคนขยันทำงานเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่เก่งมากนะครับ อเนกถือโอกาสอวยลูกชายเพราะเขาต้องการให้ทวีประทับใจตั้งแต่เริ่มต้น และลูกสาวของคุณทวีล่ะเป็นยังไงบ้าง ลูกสาวของผมเขาก็ตั้งใจจะสานต่อธุรกิจครับไม่ต้องห่วง ลูกผมเป็นคนขยันขันแข็งเรียนจบจากอังกฤษพูดได้หลายภาษามีความสามารถถ้าคุณอเนกได้ไปเป็นสะใภ้ไม่อายแน่นอนครับ คุณสมบัติครบถ้วนขนาดนี้ผมจะปฏิเสธได้ยังไง อเนกเคยเจอลูกสาวของทวีเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนั้นอีกฝ่ายยังเด็กอยู่ไม่รู้ว่าโตมาจะหน้าตาสะสวยหรือเปล่าส่วนทวีก็เคยเจอลูกชายของอเนกเมื่อนานมาแล้วเช่นเดียวกันแต่เขาจำหน้าตาอีกฝ่ายไม่ได้ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นที่เขาเจอกับอัคนีชายหนุ่มอายุเท่าไหร่และตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แต่ถึงยังไงเราก็คงต้องกลับไปปรึกษาคนของเราก่อนจริงไหมครับ อเนกเอ่ยพลางหัวเราะภรรยาของเขาไม่ค่อยขัดข้องเวลาที่เขาตัดสินใจอะไร แต่ภรรยาของทวีเขาได้ยินมาว่าเธอเป็นคนที่คอยกำกับสามีอีกทีและดูเหมือนจะเป็นช้างเท้าหน้ามากกว่าทวีด้วยซ้ำก็คงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะครับภรรยาผมก็ไม่ค่อยจะยอมสักเท่าไหร่ถ้ายังไงเราค่อยมาว่ากันอีกทีแต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับเพราะว่าผมอยากให้ครอบครัวของเราเกี่ยวดองกัน ทวีตัดสินใจแล้วหากภรรยาของเขาไม่ค้านเขาจะให้ลูกสาวแต่งงานกับอัคนีเพื่อที่ทั้งสองครอบครัวจะได้ร่วมงานกันโดยปราศจากความกังวล ผมก็คิดเช่นเดียวกับคุณทวีครับถ้าตัวผมตัดสินใจอะไรแล้วภรรยาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเสมอเอาเป็นว่าผมจะรอคำตอบจากฝั่งคุณทวีก็แล้วกันนะครับ ทั้งสองตกลงกันเรียบร้อยหากต่างฝ่ายต่างเจรจากับคนของตัวเองสำเร็จ การเกี่ยวดองก็จะเริ่มต้นทันที ตอนที่สองดูตัว ทวีเดินทางกลับมาที่บ้านเขาเห็นภรรยากำลังเดินเล่นอยู่กับสุนัขตัวโปรดที่สนามหญ้าจึงได้ยืนรอเธอหน้าประตู หญิงวัยกลางคนเห็นว่าสามีกลับมาแล้วจึงเดินเข้ามาหา ปกติทุกวันตอนเย็นหลังจากที่เธอนั้นออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยก็จะพาสุนัขมาเดินเล่นที่สนามหญ้าเป็นประจำ วันนี้ไปพบคุณอเนกมาเป็นยังไงบ้างคะ เป็นเรื่องปกติที่ปิยวดีมักจะถามเรื่องงานจากสามี ในสายตาของคนอื่นทวีอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวแต่หากเป็นคนใกล้ชิดจะรู้ดีว่าปิยวดีต่างหากคือคนที่กุมบังเหียนทุกอย่างควบคุมดูแลทั้งในบ้านและนอกบ้าน ก็ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่จริงๆวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องงานมากหรอก ถ้าอย่างนั้นคุยเรื่องอะไรคะ ปิยวดีกลัวว่าอเนกจะชวนสามีของเธอไปทำอย่างอื่นจึงได้เอ่ยถามแต่ทวีก็รู้ทันภรรยาเขาจึงเข้าไปโอบไหล่เธออย่างเอาใจ คุณคิดอะไรอยู่คิดว่าผมไปที่แบบนั้นเหรออยู่ด้วยกันมาเกือบ30 ปีแล้วนะผมไม่เคยนอกใจคุณเลยนะระแวงผมได้ยังไง ฉันไม่ได้ระแวงคุณหรอกค่ะฉันระแวงคนอื่นมากกว่า โธ่คุณอเนกเขาไม่ได้ชวนผมไปไหนหรอกแต่ที่ผมบอกว่าเราคุยเรื่องอื่นก็คือเรื่องลูกๆปิยวดีทำหน้าสงสัยลูกเกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้ ไหนเล่ามาสิคะ หญิงสาวส่งสุนัขให้แม่บ้านนำไปทำความสะอาดก่อนที่เธอนั้นจะเดินตามสามีเข้ามาในบ้าน คุณอเนกเขาสนใจอยากจะร่วมหุ้นกับเราแต่เขาคงอยากได้หลักประกันอะไรสักอย่างก็เลยตั้งใจว่าจะให้ลูกชายเขาแต่งงานกับฝัน อย่าบอกนะคะว่าคุณตกลงไปแล้วทวีพยักหน้าทำให้ปิยวดีถอนใจออกมาเธอเองก็อยากให้ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาเพราะตอนนี้ทอฝันก็อายุ27แล้วป่านนี้ยังไม่มีแฟนสักที ไม่สนใจเรื่องความรักด้วยซ้ำจนทำให้เธอนั้นกลัวว่าลูกจะขึ้นคาน แต่ถึงแม้ว่าเธออยากให้ลูกแต่งงานมากแค่ไหน เธอก็ไม่ได้หลับหูหลับตาจับลูกคุมถุงชนโดยไม่ถามความเห็นก่อน ยังไงก็ต้องคุยกับลูกก่อนนะคะเรื่องนี้จะไปบังคับลูกให้ทำตามอำเภอใจไม่ได้ ผมก็ตั้งใจจะคุยกับลูกไม่ได้คิดจะบังคับลูกขนาดนั้นหรอกนะ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นพ่อแม่ที่เข้มงวดตีกรอบให้ลูกมาโดยตลอดแต่เมื่อทอฝันเรียนจบและเติบโตขึ้นปิยวดีและทวีก็ปล่อยให้ทอฝันได้เป็นอิสระไม่ได้ควบคุมดูแลใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อน ผมตั้งใจจะคุยกับลูกหลังจากที่ลูกได้เจอกับอัคนีแล้วคุณคิดว่ายังไง ปิยวดีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะพยักหน้าเธอเองก็อยากให้เจออัคนีเหมือนกันอยากรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไงถ้าหากดูไม่เข้าท่าเธอจะกีดกันเสียตั้งแต่ตอนนี้ ก็ดีค่ะจะได้ถือโอกาสสกรีนว่าที่ลูกเขยด้วย หลายวันต่อมาทวีได้พาทอฝันและปิยวดีเดินทางมาที่บ้านของอเนกเนื่องจากว่าอีกฝ่ายได้เชิญให้มาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องรวมทั้งเรื่องงานเรื่องเกี่ยวดองด้วยกัน ทอฝันยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่มีแผนอะไรเธอคิดว่าพ่อคงอยากพาเธอมาเรียนรู้งานด้วยจึงได้ยินยอมที่จะตามมา มากันแล้วเหรออเนกเอ่ยทักทายครอบครัวทวีเขามองไปที่ทอฝันก่อนจะเอ่ยชมเธอ ไม่เจอกันตั้งนานโตมาสวยขนาดนี้เลย ความสวยของทอฝันนั้นเทียบเท่ากับดาราเลยทีเดียวแต่เธอไม่ได้มีเพียงความสวยยังดูสง่างามเห็นได้ชัดว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดี สวัสดีค่ะคุณลุง เชิญนั่งก่อนอีกสักพักพี่เขาก็คงจะมาแล้ว พี่ หญิงสาวขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าที่อเนกพูดถึงคือใครทอฝันหันมองแม่อีกฝ่ายทำไม่รู้ไม่ชี้ก่อนหันไปคุยกับสิรินุชภรรยาของอเนกทิ้งให้ทอฝันนั่งงงอยู่คนเดียว แต่หญิงสาวก็งงได้ไม่นานเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องอาหารก็ทำให้เธอนั้นพอจะเดาได้ว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงได้พาเธอมาที่นี่ด้วย นี่ไงลูกชายผมอัคนีไหว้คุณอาทั้งสองสิลูก ชายหนุ่มยกมือไหว้ทวีและปิยวดีก่อนที่เขาจะมองเลยมาที่หญิงสาวเธอทำตัวไม่ถูกจึงยกยิ้มบางๆส่วนนี่น้องทอฝันลูกสาวคุณอาเขาชายหนุ่มพยักหน้าก่อนที่เขาจะนั่งลงตรงข้ามเธอ บรรยากาศที่โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายโดยหัวข้อสนทนาในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของทอฝันกับอัคนีทั้งนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่อัคนีก็ได้รับข้อความจากผู้ช่วยของเขาชายหนุ่มดูกระวนกระวายใจจนหญิงสาวสังเกตเห็นเธอจ้องมองเขาทำให้ทั้งสองเผลอสบตากันคุณพ่อครับพอดีผมมีงานด่วนคงต้องขอตัวก่อน จะไปบริษัทหรอครับพอดีว่าลูกค้าที่เลื่อนนัดเขาเข้ามาที่บริษัทกระทันหันผมก็เลยต้องรีบไป ทอฝันเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เธอนั้นจะปลีกตัวออกจากบรรยากาศที่น่าอึดอัดแบบนี้จึงได้ขอติดรถชายหนุ่มมาด้วย ฝันขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะหญิงสาวเอ่ยขึ้นให้น้องติดรถไปด้วยสิลูกไหนๆก็จะไปบริษัทแล้วครับพ่อผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวดูเหมือนจะพึงพอใจ ที่หาโอกาสให้ทั้งสองใกล้ชิดกันได้ทอฝันลุกขึ้นก่อนจะเดินตามอัคนีมาที่รถ ขอบคุณนะคะที่ให้ติดรถไปด้วยไม่เป็นไรครับแล้วคุณจะลงตรงไหนผมจะได้ส่งถูก ตรงทางผ่านที่ห้างค่ะส่งตรงนั้นได้เลยให้ผมเข้าไปส่งข้างในไหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฝันเดินเข้าไปเองแค่เธอติดรถเข้ามาก็รู้สึกเกรงใจจะแย่แล้วถ้าให้เขาวนเข้าไปส่งด้วยเธอคงรู้สึกเกรงใจมากกว่านี้อีกอย่างเขาก็มีงานด่วนเธอไม่อยากรบกวนเวลาของเขา ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันตามลำพังแต่ทั้งสองก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายหญิงสาวมองออกไปข้างทางเป็นปกติเวลาอยู่กับคนที่ไม่สนิทเธอมักจะรู้สึกเกรงเสมอ ส่วนชายหนุ่มเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันด้วยความที่เขาเพิ่งเจอกับหญิงสาวเป็นครั้งแรกเขาจึงไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร จึงได้แต่นั่งเงียบทำให้บรรยากาศในรถน่าอึดอัดยิ่งกว่าเดิมอัคนีจอดรถริมฟุตบาทหญิงสาวหันมาขอบคุณเขาเบาๆและพาตัวเองรีบลงจากรถ ชายหนุ่มมองตามจนสุดสายตาเมื่อเห็นว่าทอฝันเข้าไปในห้างแล้วเขาจึงออกรถทันทีพร้อมกับมองนาฬิกาข้อมือไปด้วย ตอนที่3สู่ขอ เวลาผ่านไปนานนับเดือนทอฝันเห็นว่าพ่อกับแม่ยังไม่ได้พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับอัคนีจึงคิดว่าทั้งสองคงล้มเลิกความคิดไปแล้วแต่จริงๆทั้งคู่ก็ยังคงพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง ปิยวดีและทวีมั่นใจว่าอัคนีนั้นเป็นผู้ชายที่ใช้ได้จึงได้ตัดสินใจว่าจะให้ทอฝันแต่งงานด้วยเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฤกษ์ที่ดีก็เท่านั้นถึงยังไม่ได้พูดยังไม่ได้หารือกับลูกสาวทำให้ทอฝันเข้าใจว่าพ่อกับแม่ล้มเลิกความคิดไปแล้วจะออกไปไหนล่ะลูก เห็นทอฝันเดินลงมาแต่งตัวดูเป็นทางการกว่าทุกวันผู้เป็นแม่จึงเอ่ยถาม พอดีว่าตอนเที่ยงฝันมีนัดกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่ง8 โมงเช้าถ้าอย่างนั้นอยู่กินข้าวกับพ่อแม่ก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยไปช่วงเที่ยงก็ได้อีกอย่างวันนี้คุณลุงอเนกกับคุณป้าสินีนุชก็จะมาที่นี่ด้วย ได้ค่ะคุณแม่ หญิงสาววางกระเป๋าลงบนโต๊ะและเดินมานั่งในห้องอาหารมื้อเช้าวันนี้เป็นอาหารง่ายๆเน้นรองท้อง ปิยวดีรั้งลูกสาวให้อยู่ที่บ้านจนกระทั่งเวลา10 โมงครอบครัวของอเนกก็เดินทางมาถึงโดยมีอัคนีนั้นเดินทางตามมาทีหลัง เมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอเนกก็ได้พูดเรื่องสู่ขอขึ้นมาทันทีเขาได้ปรึกษาเรื่องนี้กับลูกชายมาเรียบร้อยและอัคนีก็ไม่ได้ปฏิเสธ ในฐานะที่ครอบครัวของเรารู้จักกันมานานผมก็อยากให้เราเนี่ยสนิทสนมกันมากกว่านี้ลูกชายผมคนนี้เขาก็เป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ผมวางตัวให้ดูแลบริหารกิจการต่อเป็นผู้ชายที่ใช้ได้เลยนะครับไม่เจ้าชู้ อเนกถือโอกาสชื่นชมลูกชายให้อีกฝ่ายฟังโดยหวังว่าทุกคนจะรู้สึกประทับใจในตัวอัคนี ที่ครอบครัวของผมมาที่นี่ในวันนี้ก็อยากจะถือโอกาสมาสู่ขอหนูทอฝันให้กับลูกชายของผม นี่เป็นสินสอดทองมั่นบางส่วนนะครับส่วนของที่เหลือผมจะมอบให้ในวันแต่งงาน ทวีและปิยวดีรับเอาไว้ทำให้ทอฝันรู้ได้ทันทีว่าหลังจากนี้เธอจะต้องแต่งงานกับอัคนีตามความต้องการของพ่อกับแม่ หญิงสาวนิ่งสงบจึงไม่มีใครรู้ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่ส่วนชายหนุ่มก็ไม่ได้ออกความเห็นใดๆเขานั่งนิ่งพอๆกับเธอ ไหนๆก็ต้องแต่งงานกันแล้วแม่ว่าลูกพาน้องไปกินข้าวไปดูหนังดีไหมจะได้สนิทสนมกันขึ้น ศิรินุชแนะนำลูกชายในเมื่ออนาคตทั้งสองต้องแต่งงานกันก็ควรที่จะทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้พอแต่งงานกันไปจะได้ไม่ต้องอึดอัดใจ ได้ครับแม่ ไม่ว่าพ่อกับแม่จะสั่งให้ทำอะไรเขาก็ตอบรับเสมอแทบจะไม่ปฏิเสธเลยชีวิตของเขากับทอฝันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เกิดมาในครอบครัวที่โดนตีกรอบมาเหมือนกันถึงจะมีอิสระเป็นบางช่วงแต่สุดท้ายพ่อกับแม่ก็เข้ามาจัดการจัดแจงชีวิตอยู่ดี ชายหนุ่มพาหญิงสาวออกมาข้างนอกแต่ทั้งสองไม่ได้กินข้าวดูหนังตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ เดี๋ยวส่งฝันตรงนี้ก็ได้ค่ะพอดีว่าฝันนัดเพื่อนไว้ร้านนี้ครับ ชายหนุ่มจอดรถก่อนที่หญิงสาวจะลงไป เขามองตามเธอเล็กน้อยแล้วขับออกไปทันทีเนื่องจากตัวเขาเองก็มีธุระเช่นเดียวกัน อัคนีตอบตัวเองไม่ได้ว่าเขารู้สึกกับทอฝันแบบไหนเขารู้แค่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดูมีวุฒิภาวะดูเป็นผู้ใหญ่ไม่เจ้าอารมณ์ดูเป็นคนมีเหตุผลแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ดูลึกลับเข้าถึงยากทำให้เขาเดาไม่ถูกหรือว่าตอนนี้ทอฝันกำลังคิดอะไรอยู่ ชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าชีวิตคู่ที่ถูกจัดแจงโดยผู้ใหญ่จะยืนยาวและเป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่แต่ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเขาก็คงจะต้องทำตามที่พ่อกับแม่ต้องการไปก่อนแล้วค่อยมาตกลงกับทอฝันอีกทีว่าควรจะเอาอย่างไรดีด้านทอฝันเธอรีบเข้ามาพบเพื่อนที่รออยู่ในร้านอาหารปนัดดาโบกมือเบาๆเมื่อเห็นว่าทอฝันนั้นเปิดประตูเข้ามาด้านใน รอนานไหมขอโทษนะ ทอฝันนั่งลงก่อนจะสางผมเล็กน้อยข้างนอกลมแรงมากทำให้ผมของเธอปลิวจนพันกัน เพิ่งมารอได้แค่ 3-4 นาทีเองว่าแต่ทำไมวันนี้ถึงมาช้าล่ะ ปกติเวลานัดการทอฝันจะเป็นคนแรกที่เดินทางมาถึงเสมอเธอเป็นคนตรงต่อเวลามากจนเพื่อนทุกคนนั้นดูแย่ไปเลย หญิงสาวถอนหายใจยาวด้วยความที่เธอกับปนัดดาสนิทสนมกันมากจึงไม่ได้ปิดบังเรื่องที่เธอกำลังจะแต่งงาน พอดีว่าครอบครัวคุณลุงอเนกมาสู่ขอฉันที่บ้าน จริงเหรออย่าบอกนะว่าแกกำลังจะแต่งงาน ก็คงจะเร็วๆนี้แหละ เห็นสีหน้าของทอฝันและปนัดดาก็รู้สึกเห็นใจ ถ้าต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเป็นเธอก็คงจะรู้สึกไม่มีความสุขเหมือนกัน ถ้าเธอไม่รักผู้ชายคนนั้นทำไมไม่ปฏิเสธไปล่ะ ฉันไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียหน้าอีกอย่างคุณพ่อก็กำลังร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคุณลุงอเนกถ้าฉันปฏิเสธ ฝ่ายนั้นต้องไม่พอใจแน่ๆเธอกลัวว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องงานที่เธอยอมก็เพราะเธออยากให้พ่อได้ผลประโยชน์เธอเห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวจึงได้ยอมแต่งงานกับผู้ชายที่เธอนั้นไม่ได้รัก ไม่เป็นไรหรอกนะผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นคนดีก็ได้ไม่แน่นะเธออยู่ไปกับเขาก็อาจจะรักกันเหมือนคุณลุงคุณป้าของฉันไงถูกคุมถุงชนแต่พออยู่ด้วยกันก็รักกันไปเอง แต่เรื่องแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนก็ได้นะฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขานิสัยใจคอยังไง เธอก็ต้องสนิทกับเขาให้มากๆสิจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ในสายตาของทอฝันอัคนีก็ดูเป็นคนเข้าถึงยากพอๆกับเธอเขาไม่ค่อยพูดเงียบขรึมทำให้เธอนั้นไม่รู้ด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่ ฉันจะลองสนิทกับเขาดูก็แล้วกันนะเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น ต้องดีแน่ๆถ้าพ่อกับแม่ของเธอยอมยกเธอให้เขาก็แสดงว่าเขาคงไม่ใช่คนเลวร้ายหรอกอย่าลืมนะว่าแม่ของเธอรักเธอมากคงจะสกรีนมาพอสมควรแล้วถึงได้ยอมให้เธอแต่งงานกับคุณอัคนีอะไรนั่น ทอฝันพยักหน้าหากแต่งงานกันไปแล้ว เธอได้เห็นท่าแท้ของอัคนีมากกว่านี้ เธอเชื่อว่ายังไงแม่ก็คงไม่ปล่อยให้เธอต้องทนทุกข์กับชีวิตคู่อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าแม่จะดูเข้มงวดกับเธอมากๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อผลประโยชน์และความสุขของเธอทั้งนั้น